สวัสดีเอฟซี ผู้ถ่าเบิ่ง ผู้ติดตาม ลาวสามัคคี ลาวรายวันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตาม ผู้ใดนั่นเห็นแล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อ ผู้บ่ทันนั่นก็กดไลน์บอกหมู่บอกเพื่อนไปว่า ลาวรายวันปู่ขุนก็มี หลังจากฮานอยออกไปแล้ว หลังจากลาวมีคู่มื้อ 2 ทุ่มครึ่งเริ่ม ฮอด 4 ทุ่มบ่ ฮอด 3-4 ทุ่มพุ้นละจั่งเซา สุดท้ายมีสี่รอบเนาะพี่น้องเนาะ ต่อกันไปเลยสี่รอบ กำลังมีคนฮู้จัก กำลังมีคนเบิ่ง มื้อวานนี่ก็ได้สามลาวอยู่ ก่อนสิเบิ่ง ก่อนสิบอก ก่อนสินั่นเด้ เบิ่งเลขเบิ่งเบอร์กะ ปู่สิบอกอันหนึ่งเด้อ มื้อวานนี่มีเอฟซีผู้หนึ่งโทรมาถามว่า เลขปู่นั่นมีผู้ได้เอาเข้าลงไอ้เก็บในกลุ่มอยู่บ่ เก็บเงินในกลุ่มอยู่บ่ บ่ ปู่บ่ได้มีเด้อ พี่น้องเด้อ เข้าใจเด้อ คันผู้ใดเห็นผู้ใดพ้อว่าแอดมินช่องใด ผู้ใดเอาไปเก็บกลุ่มเก็บไลน์กะ ค่ากลุ่มค่าไลน์กะ คอมเมนต์บอกเพิ่นแหน่ ให้เพิ่นเซาซะ ผู้ใดเห็น ได้ยินปู่เว้า ได้ยินปู่ปากนี่ แอดมินช่องใดก็อย่าเด้อ ให้เลิกลาซะเด้อ จะไปเก็บเงินเพิ่น ปู่ทำฟรีเด้ ให้เพิ่นมา อย่าเอาไปเข้าไลน์เก็บเงิน บ่เอา ผู้นั่นผู้ฮู้จักกะ บอกหมู่บอกพวกกะว่ามาให้เบิ่งของปู่พี้ ช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาคุณพารวยพี้ เบิ่งฟรี ผู้เอาไปลงไลน์เก็บเงิน กลุ่มเก็บเงินนั่นกะเซาซะเด้อ แอดมินผู้ใดก็ได้ แอดมินกลุ่มใดก็ได้ ให้เลิกให้ลาซะ มันสิสะเทือนมาถึงปู่พี้ ปู่บ่ได้เอาเงินเอาทอง ปู่เฮ็ดฟรี ปู่จัดให้ฟรี เบิ่งฟรี เงินกับบาปสิไปนำกันเด้อหมู่เจ้าเด้อ เฮ็ดแบบนั้น ให้เลิกลาซะ ให้ยุติ บอกเขาเจ้ามาเบิ่งปู่พี้ ไปเอาของผู้อื่นลงซะ เก็บกลุ่มเก็บไลน์นั่น ของปู่อย่าเอาไปลงเด้อ ผู้ใดฝืนเอาไปลงก็ช่องหมู่เจ้าก็สิค่อยหมดคนเบิ่งลง หมดคนเบิ่งลง ปู่อธิษฐานจิตแล้วว่าปู่บ่เอาเขาลง ให้ผู้ใดเอาลงกลุ่มลงไลน์ เก็บเงินเก็บทอง ให้ยุติซะ คันอยากช่องอยากเจริญมีผู้เบิ่งต่อไป คันบ่ยุติก็คือช่องหมู่เจ้าก็สิหมดคนเบิ่งไปเอง อย่าเอาของปู่ไปลง ปู่บ่อนุญาตผู้ใดทั้งสิ้น ต่อไปอาจสิบ่ให้แอดมินช่องใดก็อาจสิบ่ให้แล้ว เพราะว่าเอาไปลงกลุ่มแบบนั้นบ่เอา เอาให้ไปปล่อยฟรี ผู้ใดเอาไปปล่อย แต่ว่าฟรีก็ต้องได้รับอนุญาต เดี๋ยวนี้ปู่ก็บ่ให้สัมภาษณ์ผู้ใดแล้ว เดี๋ยวนี้ เอาไปเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนนี่ละ ปู่ก็เลยเซายุติ ปล่อยแต่ช่องปู่นี่ คือว่าเป็นช่องเบิ่งฟรีๆ อิสระ ปล่อยอิสระ บ่ได้มีเสียเงินเสียทอง เปิดเบิ่งซื่อๆ เอาไปจัด เอาไปหา ซื้อหาหยังเอา เปิดเบิ่งให้ฟรีเด้อ เอา เว้าไปแล้วก็สิได้ยินแล้วล่ะติเนาะ ทุกคู่ทุกคน เอฟซี ผู้ติดตามก็ได้ คันผู้ใดเห็นช่องใดเอาไปเก็บไลค์เก็บกลุ่มก็บอกเขาเจ้าหยุดซะเด้อ เป็น <coughs> หูเป็นตาให้ปู่แหน่ มันเสียมาฮอดปู่พี้ ปู่บ่ได้เป็นผู้เรียกร้องเอาเงินเอาทองผู้ใด แอดมินผู้ใดเปิดเห็น เอฟซีผู้ใดเปิดเห็นแอดมินช่องใดเอาไปกะเฮ็ดแบบนั้นกะคอมเมนต์ให้แหน่ ฝากเป็นหูเป็นตาให้แหน่เด้อ เอ้า ว่าแล้วก็มาเบิ่งของลาวเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี วันที่ 14 เด้อ วันที่ 13 ก็ได้สามลาวอยู่พี่น้อง เข้าสามลาวอยู่ แต่ลาวสามัคคีนั่น เข้าตัวสำรองเด้อ เข้า 8 ตัวสำรอง ลาว VIP ก็เข้า 2 ลาวสตาร์ VIP ก็เข้าทั้ง 3 ทั้ง 0 นั่นแหละพี่น้อง รูด 3 รูด 0 ก็ได้ 01 กับ 53 ได้สองเด้งเนาะพี่น้องเนาะ ไผเข้ารูด เดี๋ยวนี้ยังมีรูด มีรูด มีติด คันติดอันนั้นกะ คันบ่ติดรูดจนติดจอกะเป็นตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ จอกะให้กลับไปแน่ บางเทื่อก็เข้าตรงๆ ก็เข้าตัวจอนำนะพี่น้อง เข้าเบาๆก็ได้ดอกตัวจอ ตัวรูดก็จังจัด ตัวจอนั่นเข้าเบาๆ ก็บ่หลายคู่ดอก หกคู่ 4 บาท 5 บาทไปเนาะ 10 บาทไป เอา ไผเข้ามาแล้วก็มาชมเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ เอาไปหลายยายหางยาวไปแล้ว หลายนาทีแล้ว ลาวสามัคคี จับคู่เลย จับคู่ ของวันที่ 14 เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ 01 01 45 45 65 65 65 81 65 81 81 81 05 05 98 98 98 แล้วก็วิ่ง วิ่ง 01 01 วิ่ง สามตัว 501 501 วิ่ง 01 สามตัว 501 กลมเด่น กลมเน้น 01 ตัวเด่นพี่น้อง 01 ตัวรอง 05 ให้แนมตัวรองนำแน่เด้อ เซียนวิ่งทั้งหลาย ตัวเจาะก็ให้เบิ่งเด้อ เซียนทั้งหลาย บางเทื่อก็ออกตัวเจาะตรงๆ ก็มี ตัวเจาะตัวกลับก็มี ให้ติดตามไว้ ทั้งตัวเจาะนั่นละ ทั้งตัววิ่งนั่นละ ตัวเจาะก็เข้าเบาๆ ก็ได้ มักก็จัดหนักไปเลย มักคู่ใด ลาว VIP ลาว VIP ลาว VIP IP ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 27 27 23 23 723 34 34 34 34 แล้วก็ 37 37 แล้วก็ 67 67 67 แล้วก็ตัวใดบ่ทันออกมา อันนี้ 78 78 วิ่ง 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 27 27 วิ่งสามตัว สามตัว 627 627 627 วิ่ง 27 สามตัว 627 กลมเน้น กลมเด่น 27 รอง 67 ลาวสามัคคี VIP สามัคคี มัคคี คี VIP IP VIP จับคู่ 15 15 15 27 27 27 27 แล้วก็ 38 38 38 91 91 91 แล้วก็ 34 มีห้าคู่พี่น้อง อันนี้เอามาห้าคู่ วิ่ง วิ่ง มาตรงกันเลย วิ่ง วิ่งกับกลม วิ่ง 15 ตรงกันนะ แตกคักๆ นี่มันมาตรงกันแล้วนี่ วิ่ง 15 สามตัว 215 215 215 วิ่งรูด 1 รูด 5 สามตัว 215 กลมเน้น 15 รองรูด 91 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ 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 VIP สตาร์ VIP IP จับคู่ 16 16 67 มีเสียงโขกๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คือหลวงพี่เพิ่นกวาดลานวัด 67 40 40 45 อันน้อยๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่ามันมีสามตัวนำ มันเห็นกันอยู่ดอกเนาะ 45 มีสามตัวนำ มันพื้นที่มันเลยแคบลงไป 56 56 37 37 วิ่ง วิ่ง 16 16 สามตัว 516 16 สามตัวนี่สิจับบ่จับกะแล้วแต่เอฟซีสิพิจารณาญาณนะเด้อ มีผู้ขอมาปู่ก็จัดให้ซื่อๆ ดอก จัดให้ไป ผู้ลางคนก็สิว่า เอ้า แต่สองตัวก็ยังเข้ายากอยู่ ว่าดิ <laughs> ตามคำขอพี่น้องเอ้ย วิ่ง 16 รอง ไอ้นี่สามตัว 516 เอาให้เพราะว่าเพื่อบางเทื่อมีคนมัก เข้าไป 20 20 นี่ก็ โอ้ เข้ามาตรงๆ กับพี่น้องเอ้ย เป็นเสียในพริบตาเนาะ 16 วิ่งกลมเด่น 16 รอง 56 เป็นเสียเป็นอาเจในพริบตาแล้ว 20 20 มานี่เนาะ 063 เอาเบอร์โทรลงให้แอดมิน ไอ้เอฟซีโทรมาบอกว่า แอดมินกลุ่มใดเอาเลขไปลง เก็บในกลุ่มซื่อๆ ดอก 063 091 คันเลขก็ให้เบิ่งของปู่เองนี่ เปิดเบิ่งนี่ล่ะ บ่บอกนั่นดอก เขียนบอกกับบอกฮัลโหลก็ส่ำกันตัวเดียวกันพี่น้องเอ้ย 091 7758 มันบอกต่อปากกับตัวเดียวกัน เบิ่งเอานี่ละ มันได้ยอดไลค์แหน่จักหน่อย พอได้มีคะแนนเพิ่มกัน อย่าข้ามโฆษณาเด้อ พอให้ปู่ได้กดยกโป้ให้แหน่ ใครเข้ามาก็ได้ บ่เสียหลายดอกยกโป้ กดปั๊บซื่อๆ กับกดไลค์ให้แหน่ แชร์ตะแชร์ให้นำ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ กดซับสไครบ์ให้นำ เพื่อเป็นกำลังใจปู่ได้ ให้ปู่ได้หาสมุดปากกา ช่วยเหลือกันเนาะ ปู่ส่งเลข เอฟซีส่งไลค์ส่งแชร์ส่งซับสไครบ์เด้อ เอฟซีเด้อ มาเบิ่ง มาเบิ่งบาดนี้วันที่ 14 พฤษภา 66 ลาวแรก ลาวสามัคคี จับคู่ 01 45 65 81 05 98 วิ่ง 01 สามตัว 501 กลมเด่นสองตัว 01 รอง 05 VIP ลาว VIP 27 23 34 37 67 78 วิ่ง 27 วิ่ง 27 สามตัว 627 กลมเด่น 27 รอง 67 ลาวสามัคคี VIP 15 27 37 91 35 วิ่ง 15 สามตัว 215 กลมเด่น 15 รอง 91 ลาวสตาร์ VIP 16 67 40 45 56 37 วิ่ง 16 สามตัว 516 กลมเด่น 16 รอง 56 เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ FC เด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ให้ FC ร่ำๆ รวยๆ ละมื้อนี้ละ มื้อเลขออกก็ได้ มื้อหวยออกก็ได้ วันที่ 14 มื้อนี้เนี่ย ของมื้อนี้ ให้ FC ทุกผู้ทุกคนโชคๆ หมานๆ เด้อ ผู้ใดพ้อแอดมินช่องใดเอาไป เลขปู่ไปเข้ากลุ่มเรียกเงินเรียกทรัพย์ก็บอก โทรมาบอกปู่เด้อพี่น้องเด้อ สกัดไว้ให้แน่ อย่าปล่อยให้เพิ่นไปเก็บเงินเก็บทองผู้อื่น มันบ่ดี แต่ปู่เป็นผู้ออกเองยังบ่เอา แล้วแต่ FC สิให้ใช้ให้สอย บ่ให้ใช้ก็แล้วไป บ่เรียกร้องหยัง วัดหลวงปู่ก็มีสร้างมีหยังคือกัน แต่ปู่ก็บ่เรียกร้อง แล้วแต่ความศรัทธาของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้ FC ทุกผู้ทุกคนโชคๆ หมานๆ เด้อ ให้มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี